เทค นะครับ คันนี้เข้าใหม่ Swift ขาวเข้าใหม่ เท่าไหร่นะ สี่แสนสองหมื่น บาท ปียี่สิบ อีกเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน สีดำ มีขาวหนึ่งดำหนึ่ง สี่แสนสองหมื่น บาท ปียี่สิบ เบนซ์เปิดประทุน ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เปิดประทุนนะจ๊ะ หลังคาแดง นะครับ มาดูกันได้ สามสองศูนย์ ดี ปีสิบสี่ ดีเซล สีฟ้า เก้าแสนเก้าหมื่น บาท มาดูกันได้